I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการเดินเกมเอเรนดอร์นะครับผมการฟาร์มเอเรนดอร์ยังไงไม่ให้จนนะครับผมแล้วก็จะมาสอนเอเรนดอร์เนี่ยเซตไอเทมใหม่ด้วยนะครับผมเป็นเซตไอเทมที่โคตรดีเลยนะครับผมมันทำให้ตัวของเอเรนดอร์เนี่ยเก่งขึ้นไปอีกนะครับผมจากตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะมาแนะนำเซตไอเทมรูนพลังแฝงของเอเรนดอร์ก่อนนะครับเอเรนดอร์เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นเป็นธนูฟาร์มอยู่แล้วนะครับผมจะขึ้นเป็น Stormy Bow มาก่อนนะครับธนูเล็กนะครับผมแล้วเราก็จะไปขึ้นบูทเลยนะครับขึ้นบูทเนี่ยเพื่อให้เราเดินเกมได้เร็วขึ้นนะครับเดินเอา object หรือเดินฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับแล้วจะขึ้นเป็นบูทต้านสถานะนะครับผมเพราะว่าตัวเอเรนดอร์เนี่ยมันต้องการวิบวับนะครับผมเวลาโดน stun โดน slow โดน knock up เนี่ยมันจะได้หลุดได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ค่อยกลับมาออกเป็นธนูเต็มนะครับผม Firestorm Bow นะแล้วก็ไปขึ้นเป็น Talon ต่อเลยนะครับผมเป็นดาบคินะครับผมชิ้นที่5นี่ก็เป็นไอเทมใหม่นะครับผม The Morning Star นะครับผมไอเทมชิ้นนี้ช่วยชูเอเรนดอร์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันให้ความเร็วโจมตีให้อัตราคินะครับซึ่งเอเรนดอร์โคตรชอบเลยนะครับผมแล้วก็ skill ติดตัวนะครับผมได้โบนัสความเสียหาย 50 นะครับผมถ้าเป็นตัวตีไกลก็จะเป็น 2 เท่านะครับก็คือโบนัสความเสียหาย 100 นะครับผมเอาไป combo กับ Talon เนี่ยผมบอกเลยนะโคตรโหดนะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับผมยังไงก็ต้องเป็นเกาะเกิดนะครับผมประมาณนี้นะถ้าเกิดเกาะเกิด cooldown เราก็ไปใช้เคียวเคียว cooldown มาใช้เกาะเกิดเกาะเกิดใช้ได้แค่2ครั้งนะครับผมถ้าเกาะเกิดหมดก็ใช้เคียวแล้วก็ใช้ธนูก็ได้นะครับผมธนูดูดเลือดอันนี้ก็ได้ถ้าในกรณีที่มัน late มากๆแล้วเกาะเกิดมันหมดนะครับผมก็ประมาณนี้เซตไอเทมของเอเลนดอร์นะครับในส่วนของ rune ของเอเลนดอร์นะครับผมจะแนะนำเป็น rune นี้นะครับผมเป็น Awake 10 เม็ดนะครับผมแล้วก็เป็นEssence Reaver นะครับ3เม็ดนะครับผมเป็น Spirit 7 เม็ดนะครับผมเป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ rune นี้ก็จะมีห้อยดูดเลือดมาด้วยนะครับผมแล้วก็ความเร็วโจมตีถึง 23% เลยนะครับมันจะเอามา combo กับไอเทมใหม่นะครับผมแล้วก็ combo กับ Talon combo กับไอเทมป่านะครับผมมันจะช่วยชูให้พลังแฝง Holy Summoner เนี่ยปล่อยเร็วขึ้นนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบ rune เซตนี้นะครับมันฟาร์มไวดีนะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับแล้วมันทำให้ Holy Summoner เนี่ยยิงออกเร็วขึ้นด้วยนะครับผม Holy Summoner เนี่ยยิ่งเรา ตีเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งยิงเร็วเท่านั้นนะครับ rune เซตนี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก1เซตนะครับผมส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับผมสีแดงเนี่ยจะเป็น rate 10 เม็ดนะครับ สีม่วงเนี่ยจะเป็น Essence Reaver 3 เม็ดนะครับผม Spirit 7 เม็ดนะครับผมสีเขียวเนี่ยจะเป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับผมสำหรับ rune นี้ก็จะทำให้เอรันดอร์เนี่ยคีบ่อยมากขึ้นกว่า rune แรกนะครับแต่ว่า speed ฟาร์มเนี่ยจะไม่เท่า rune Awake นะครับผมแต่ถ้า rune นี้มันคีบ่อยๆเนี่ย speed ฟาร์มมันก็เท่าๆกับ rune Awake นะครับ rune เนี่ยจะเก่งตอนที่เรามีดาบคีนะครับผมมันจะช่วยเสริมดาบคีให้ดาบคีเลยเนี่ยคีบ่อยขึ้นนะครับผมมันจะช่วยเสริม damage ตอนช่วงกลางเกมถึง late game นะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ rune Awake มากกว่านะครับมันฟาร์มเร็วดี <laughs> มันยิงสนุกดีนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเสริมนะครับทำไมเอเลนดอร์ถึงห้อย rune ดูดเลือดนะครับ ไม่ใช่เอเลนดอร์นะครับป่าแทบทุกตัวนะครับผมจะห้อย rune ดูดเลือดไปประมาณ3เม็ดนะครับผมเพื่อให้เราฟาร์มง่ายมากขึ้นนะครับเวลาที่เราเจ็บนะครับผมเราสามารถเข้าป่าฟาร์มได้ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าป่าเป็นตำแหน่งที่ต้องหาเงินอยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดป่าเราจนเราก็จะแบบสู้ฝั่งตรงข้ามยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับบ้านจะเสียเวลามากๆนะครับผมเราต้องฟาร์มฟาร์มฟาร์มหาเลือดในป่าเอานะครับผมเพื่อจะฟื้นฟูเลือดกลับมาให้ออกมาเล่นได้เหมือนเดิม นะครับผม rune เซตอะไรแบบเนี้ยที่เอเลนดอร์ห้อยดูดเลือดเนี่ยนักแข่งอาจจะไม่ค่อยบอกนะครับผมแต่ว่าผมเคยไปเห็นของนักแข่งเวียดนามมานะครับผมเขาห้อยเอเลนดอร์เนี่ยเขาห้อยดูดเลือด นะครับผมของไลเบิงนะครับผมถ้าทุกคนรู้จักเนี่ยที่เล่นเอเลนดอร์ช่ำๆเนี่ยเขาใส่ rune ดูดเลือดไปด้วยนะครับ3เม็ด นะครับผมแล้วเหมือนว่าเขาจะใช้เป็นเซตนี้ด้วยเซต rune คี16นะครับผมดูมานานแล้วแหละ เกือบปีแล้วนะครับแต่ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนหรือยังนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่อง rune ของเอเลนดอร์หรือว่าป่าทุกตัวเนี่ยจำเป็นที่จะต้องห้อยดูดเลือดนะครับไม่ว่าเราจะเล่นทูเลนหรือเล่นนาคอสยังไงก็ต้องห้อยดูดเลือดมานะครับผมแต่ยกเว้นเป็นอ้อยนะครับอ้อยเนี่ยไม่ต้องห้อยดูดเลือด นะครับผมแล้วก็มีคีร่ามีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับผมก็มีแค่อ้อยนะครับป่าใน meta ที่ไม่ต้องห้อยดูดเลือดนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยส่วนมากเขาจะห้อยดูดเลือดกันไป3เม็ดนะครับผมก็ประมาณเนื้อเรื่อง rune ของเอเลนดอร์นะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับผมใน patch นี้ผมจะใช้เป็น Holy Summoner นะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยเร่ง damage ให้เอเลนดอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเอเลนดอร์ใน patch นี้ชอบออกไอเทมตีเร็วนะครับผมยิ่งเราตีเร็วเท่าไหร่ Holy Summoner มันจะยิ่งยิงเร็วเท่านั้นมันจะช่วยเร่ง damage เอเลนดอร์ได้จัดมากๆนะครับผมส่วนพลังแฝงรองเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวแข็งนะครับเพราะว่าตัวแข็งเนี่ยมันเอาไว้พลิกสถานการณ์ที่เราเสียเปรียบกลับมาได้เปรียบได้นะครับผมค่อนข้างชอบนะครับผมหรือใครชอบ trade นะครับผมชอบมีกดแล้วได้เลือดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็ใช้เป็น Recovery Part ก็ได้อันนี้ก็ดีใช้ trade 1-1ดีนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมชอบเป็นตัวแข็งมากกว่านะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพลังแฝงนะครับพลังแฝงนี้ไม่ค่อยนิยมใน rank นะครับผมแต่ว่านิยมในแข่งผมจะมาบอกให้แล้วกันว่าทำไมเขาถึงใช้ในแข่งนะครับสำหรับพลังแฝงตายเกิดนะครับเขาจะใช้ก็ต่อเมื่อเกมนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวที่เล่นโถมต้นเกมหนักๆนะครับผมเกมที่คิดว่า เรามีโอกาสตายค่อนข้างสูงเนี่ยเราควรจะเลือกนาฬิกามาใช้นะครับผมเพราะว่าเราต้องกดเกิดมาเพื่อซ่อมนะครับถ้าเกิดเราพลาดตายนะครับเราต้องกดเกิดมาซ่อมนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะเอเลนดอร์ถ้าเกิดจนแล้วคือแบบถ้าเงินไม่นำเนี่ยคือเล่นไม่ได้เลยนะครับมันจะยิงแบบไม่แรงอ่ะมันจะ burst ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายยากนะครับเพราะฉะนั้นในแข่งเขาถึงแบบเล่นเอาชัวร์ไงเล่นแค่แบบฟาร์มฟาร์มฟาร์มมาให้รวยถ้าเกิดฆ่าได้ก็ดีฆ่าไม่ได้ก็พยายามดันจบบ้านอะไรประมาณนี้เอเลนดอร์มันเป็นตัวที่จบบ้านง่ายนะครับถ้าเกิดมันรวยนะครับเขาก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสคนเอา Holy Summoner มายิงคนไงเขาแค่เอาเอเลนดอร์มาฟาร์มให้มันรวยอ่ะแล้วก็ตีบ้านนะครับผมตีบ้านตีคนก็ได้นะครับตีคนก็แรงเพราะว่าเรารวยอ่ะเราก็ตีคนแรงนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะในแข่งเนี่ยเขาโฟกัส teamfight มากกว่าใน teamfight เนี่ยเขาจะช่วยกันจ่าย damage นะครับผมแต่ว่าใน rank เนี่ยเราต้องแบก damage เองไงเราไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแนะนำเป็น Holy Summoner เนี่ยมันจะดีกว่าสำหรับใน rank นะครับผม เพราะว่าใน rank เนี่ยเราไม่ได้เล่นเอาชัวร์ขนาดนั้นนะบางทีมันเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกอะในแข่งอะเขาก็ต้องเล่นแบบเอาชัวร์ที่สุดอะต้อง safe ที่สุดถึงแม้ว่า เอาพลังแฝงตายเกิดมามันอาจจะไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าเขา safe เพื่อจะเอาชัวร์ไงทุกคนเขาก็เลยแบบต้องเล่นพลังแฝงที่มันชัวร์นะครับแต่ว่าใน rank อย่างเรานะครับผม Holy Summoner นะครับผมแบกสุดแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็คลิปของผมเนี่ยลงทุกวันนะครับผม 7 โมงเช้าของทุกวันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเอเลนดอร์ใน patch ใหม่นะครับผมสอนการเดินเกมสอนการฟาร์มนะครับผมแล้วก็จะมาออกไอเทมใหม่ด้วยนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ช่วยทำให้เอเลนดอร์เนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะครับเพราะว่ามันได้ความเร็วมาอีก 40% นะครับผมได้อัตราคีมาอีก 10% นะครับผมมันทำให้ Holy Summoner เนี่ยยิงเร็วขึ้นนะครับฟาร์มไวขึ้นด้วยนะครับจ่าย damage ได้แบบรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันยิงเร็วนะครับผมโอเคผมจะเริ่มฟาร์มจากฝั่งตรงข้ามของ offlane นะครับเล่นเอเลนดอร์หรือว่าเล่นคีล่าหรือว่าเล่น เอเลนดอร์คีล่าเนี่ยผมจะชอบไปจบ offlane นะครับเพราะว่าจะเป็นลุม offlane นะครับผม offlane อ่ะมันไม่มีคนช่วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไปจบเลน carry เนี่ยเอเลนดอร์ไม่ค่อยน่าไปจบเลน carry สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เอเลนดอร์มันจบ carry ก็จริงมันไม่มี CC ไปชงให้เพื่อนหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนไงมันมีแค่ ulti ที่ต้องกระโดดเข้าไปแล้วก็ปล่อย ulti อ่ะมันไม่ได้แบบ CC อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปจบ offlane อ่ะมันจะดีกว่ามันจะฟาร์มได้รวยกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเราไปเอามังกรเล็กนะครับเราอาจจะพา offlane เขาเนี่ยขึ้นไปเล่นมังกรได้นะครับเราก็จะมี5คนนะครับผมถ้าเกิดเราไปช่วย offlane เคลียร์เราพา offlane ขึ้นมามังกรนะครับผมแต่ก็ต้องดูรูปเกมอีกหนึ่งทีนะครับผมว่ามันควรจะเล่นแบบไหนนะครับเราอาจจะฟาร์มจบอาจจะไปได้ฆ่าฟอร์เรนแล้วเลือดเราไม่พอเราอาจจะเลี้ยวเข้า dark เลยก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่ได้ฆ่าฟอร์เรนเราก็พา offlane เนี่ยขึ้นไปตรง มังกรนะครับผมถ้าเกิด offlane เราตามเราไปนะครับผม โอเคช็อตนี้อิลูเมียขึ้นไปตายข้างบนนะครับผมก็จะรับกลางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเพื่อนเลยอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็30วิแล้วนะครับผมมังกรก็ใกล้ที่จะเกิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เขามีคิวกอดด้วยนะครับผมอย่างนี้คือผมเสียละ คือผมเจ็บว่ะทุกคนช็อตนี้คือผมพลาดนะ ผมคิดว่า เราน่าจะเอามังกรกันยากกว่าทุกคน ลองดูนะครับผม ผมอาจจะเปิดมังกรทีเผลอได้นะครับ เหมือนจะไม่มีคนมานะครับผมยิงมังกรเลยแล้วกันนะครับแล้วผมเห็นซาต้ายังไม่เวล4ด้วยนะครับมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ เอรันดอร์เป็นตัวหนึ่งที่เอา object ค่อนข้างเร็วนะครับผม โอเค แท็กบน1 wave นะครับ แท็กบน1 wave เนี่ยถึงมันจะได้ตังค์น้อยเนี่ยแต่ก็แท็กไปเถอะครับผม <laughs> เพราะว่ามันจะช่วย boost เงินเราไง เฮ้ยเล่นได้ปะน่าจะเล่นได้นะครับผมช็อตนี้ โอเค รอลงมานะครับผลัก ulti กะจะผลัก ulti last shot นะครับผมแต่ก็ไม่ได้นะครับโอเคกลับไปฟาร์ม buff ของเรานะครับผมเราก็จะวนไปข้างล่างนะครับ buff แดงจะเกิดพอดีนะครับผม โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับในช่วงต้นเกมของเอเลนดอร์นะครับเอเลนดอร์เนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ามันเป็นตัวต้นเกมมันไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วเกินไปนะครับมันเลยดูเหมือนตัวต้นเกมนะครับผมเอเลนดอร์เล่นแล้วต้องรวยนะครับผมถ้าเกิดรวยเนี่ยมันก็เอาไอเทมมาตบฝั่งตรงข้ามมันก็เหมือนใช้เงินสู้อ่ะใช้เงินแบบแก้ปัญหาอะไรประมาณนั้นนะครับผมจริงแล้วมันไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับ ต้นเกม damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันคือมันต้องมีดาบคีก่อนหรือว่ามีทารอนก่อน อะไรแบบนี้นะครับผม damage มันถึงจะจัดนะครับ ผมเห็นเหมือนฟอเรนติโนจะอยู่แถวนี้นะครับผมนี่ไงอุ้ยซาต้าไม่ใช่ฟอเรนโอ้โหอย่างนี้เขาบินสวนดิ โอเคผมจุกออก เยน่าเข้าสวยอยู่นะเยน่าโอเค โอ้โหผมไหวกับฟอเรนป่ะเนี่ยผมเลือดผมน้อยมากเลยวะ ลองดูแล้วกัน กระโดดผีเสื้อปุ๊บ ผลักโอ้ยผลักไม่ไปโอเคสวยอยู่นะครับ เขายังติด ulti อยู่นะเขาก็เลยผลักไม่ไปนะครับผม ตีดูดเลือดนะครับเราไม่ต้องกลับนะครับผมเพราะว่าเรามีดูดเลือดอยู่นะครับ เรากลับไป tag wave กลางนะครับแล้วเดี๋ยว บูก็น่าจะเกิดนะครับผม ระหว่างทางโอเคผมไม่เจอคิวกอดละคิวกอดขึ้นบนนะครับแล้วซาต้าเนี่ยเพิ่งเกิดนะครับเพิ่งเดินมานะครับผมน่าจะไม่ตายนะครับ แล้วก็เสียวๆอยู่นะครับเผื่อซาต้ามันบินมาใส่เลยนะ โอเคฟาร์มก่อนนะครับผม ตี creep เพื่อหาเลือดนะครับเพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับผม ซาต้าเข้ามาว่ะ ผมตายได้แล้วเนี่ย จุกออกนะครับ โอเครอผลักกระโดดเข้ามายิงโอเคเรียบร้อยสวยครับ เลือดแค่นี้แบบก็กลัวตายมากนะครับถ้าเกิดซาต้าเขาโฟกัสผมเนี่ยเมื่อกี้นี้เขาบินเข้าพุ่มไปไงเขาเลยผมไง ถ้าเกิดเขาเลี้ยวนะเรียบร้อยเลยผมแดนแน่ มีหยอกมีหยอกนะครับผม ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเรามีดูดเลือดนะครับแล้วเราก็ห้อย rune ดูดเลือดมาด้วยเนาะ เราก็เลยไม่ต้องกลับบ้านนะครับผมเอรันดอร์เป็นตัวหนึ่งที่ต้องหาเงินอยู่เสมอนะครับผมถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกนะเอรันดอร์เป็นถ้าเกิดมันจนเนี่ย ตัวมันจะเล่นยากนะครับมันต้องเล่นให้รวยนะครับผม ช็อตนี้เราเล่นข้างล่างได้นะครับฟอร์เรโนเรามาแล้วเยน่าทันหรือเปล่า ยิงยิงยิงโอ้โหไม่ทันหมดทุกคนเพื่อเราตายก่อนนะครับ โอเคผมจะพยายามเอาป้อมล่างนะครับผมเพราะว่าซาต้าอยู่บนนะครับอุ้ยคิวกอดมานะครับผม มาดีสู้นะมา ยิงยิงโยกเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยเอรันดอร์เป็นตัวหนึ่งที่รังแกพวกตัวแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะพวกตัวที่ไม่มี stun อ่ะเอรันดอร์มันโคตรชอบอ่ะ เขา stun มานะครับ กระโดดหลบแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังโดน damage แหละ หยอกหน่อยนะครับผมพอละ เดี๋ยว หรือว่าจะดักดี เขามาปะ เขาไม่มานะทุกคนโอเคถอยก็ได้นะครับ ตอนนี้การเงินเราโคตรดีเลยนะครับผม ก็พยายามคงการเงินไว้อย่างนี้นะครับอย่าให้ drop นะอย่าพยายามตายนะครับเล่นเอรันดอร์ ถ้าเกิดตายมาแล้วมันต้องไปหาฟาร์มซ่อมนะครับผมมันคือมันจะเสียเวลาทำคือ มันจะทำเกมได้ไม่ต่อเนื่องอ่ะคือเอรันดอร์เป็นตัวหนึ่งที่เล่น late game ได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า ต้นเกมกลางเกมคือเล่นดีนะครับจะเก่งมากๆในช่วงกลางเกมนะครับผมเพราะว่าตอนกลางเกมอ่ะคนอื่นอาจจะมีของแค่3ชิ้นแต่เอรันดอร์เนี่ยไปแล้วนะ4ชิ้นถึงเกือบ5ชิ้นไปแล้วนะครับผม มันก็เลยแบบเป็นตัวหนึ่งที่เก่งช่วงกลางเกมมากๆนะครับจากการหาเงินของมันนะครับ มาเด อุ้ยยิงฟรีนะก็ยิงฟรีนะก็ยิงฟรีนะ เหลือคนนึงแวนฟิกเกอร์เข้าไปนะครับเพื่อนเรายังไง สวยครับ เฮ้ยเขามาตายกันอย่างนี้คือ6นาทีเรามีโอกาสได้ barrack แล้วนะถ้าเกิด creep บนเข้าอ่ะ เรากักฟอร์เรนได้ปะ creep บนกำลังเข้าด้วยนะครับผมฟอร์เรนไม่กล้ากันแน่นอนนะครับคนเดียวอ่ะ ถ้าเกิดฟอร์เรนกันแล้วฟอร์เรนพลาดเนี่ยก็มีโอกาสไหลจบบ้านได้นะครับ ยืนค้ำสูงแล้วก็ตีไปนะครับผม โอเคต้องถอยแล้วล่ะ ไม่น่าได้แล้วนะ โอเคผมถอยนะ ผมรอรับเพื่อนถ้าเพื่อนจะบวก โอเคไม่น่าจะจบบ้านได้นะครับป้อมกลางก็ คิดว่าไม่ได้ว่ะทุกคน ยากอยู่นะครับตรงกลางอ่ะ เขามีตัวกันบ้านอ่ะมีแวนมีซาต้ามี ลัมเบอร์ทุกคนคือมันก็กันง่ายนะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนค่อยๆเล่นนะครับผม โอเคเพื่อนเราตี buff เราก็ตีนะครับผม ตีได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เกมมันค่อนข้างที่จะนำอยู่นะครับ โอเค ฟาร์มต่อนะครับเพราะว่า พวก buff พวกอะไร creep ในป่าเราเกิดนะครับก็พยายามกลับมาฟาร์มนะครับผม หาของนะครับให้มันรวยๆนะครับผมแล้วก็ ไปไล่จบบ้านเขานะครับ เพื่อนเราเข้าไปแว้นกันในป่าทุกคน กวนแก๊งอะ <laughs> โอเคผมพร้อมที่จะเล่นแล้วตอนนี้ของ4ชิ้นแล้วคือแรงแล้วนะครับผม พร้อมเล่นละคนอื่นนี่ยังมีของ3ชิ้นอะผมไป4ละ หาเล่นได้เลยนะครับผม เฮ้ยในป่าว่ะทุกคนไปดิลุยเรามาแล้วเพื่อนๆ ตีตีตีจึ๊บอุ๊ยโอ้ยมันผลักผมว่ะโคตรสวยผลักดีนะเพื่อนนี่แน่ขอบคุณแต่ว่ามาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิอุ๊ย เรียบร้อยซาต้าบินมาว่ะทุกคนหูยเกือบจะหล่อเท่แล้ว เปิดมังกรไปนะครับผมแบบชิวๆตีแบบชิวนี่แน่หลบไปหนึ่งทีนะครับผม โคตรจะเฟี้ยว <laughs> โอเค elandorr เขาบอกว่าเป็นตัวแอคนะครับผมจริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นตัว คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ตัวแอคเว้ยทุกคนแต่ว่า skill มันเนี่ย มันทำให้ทุกคนมองว่ามันเป็นตัวแบบนั้นเว้ยคือเป็นตัวพิ้วไงคือทุกคนเล่นอ่ะมันดูหน้าหมั่นไส้หมดนะครับอย่างที่ผมเวลาเจอ elandorr พิ้วๆอ่ะมันยังดูหน้าหมั่นไส้เลยนะคือมันฆ่ายากอ่ะคือมันจับตัวยากอ่ะ มันก็เลยดูแบบ ดูแบบทุกคนมอง elandorr ในแง่ลบอ่ะ <laughs> แต่จริงๆ elandorr มันก็เป็นตัวแบบนี้แหละทุกคน skill มันแบบนี้อ่ะให้ทำไงอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะก็กลับผีเสื้อดิเพื่อนทำอะไรอ่ะ ulti ตามนะครับนี่เนี่ยตามไปยิงตามไปยิงตามไปนวดเรียบร้อยนะครับผม เดินลุยนะครับเอามาดิฟอเรนติโนฟอเรนโนมาก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับแวนแล้วกดแข็งหลบนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวมาดิมาดิเอ้าซาต้าลงมาก็โดนผมก็โดนผมนะก็โดนผมนะหมดตี้นะตรงนี้นะครับผมเรามี4เขามี5แต่เขาโดนเราหมดเลยนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ที่ผม triple kill อ่ะ อุ้ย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 ผม quad kill นะ ก็เกือบ mega kill อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะหมั่นไส้ผมหรือยังนะ เขาจะหาว่าผมแบบโชว์ป่าวะ <laughs> คือเป็นตัวแบบนี้เพื่อนต้องเข้าใจ skill มันแบบนี้อ่ะจะให้มันเล่นแบบไหนอ่ะ จะให้มันเล่นง่อยๆก็ไม่ได้นะนี่เนี่ยหลบเนี่ยคือลัมเบอร์คือหมั่นไส้ผมละผมหลบได้อ่ะผมหลบฟอร์เรนอีกนี่เอาดิมา จึ๊บจึ๊บนะฮะจึ๊บปึ๊บอัพปึ๊บผลักเข้าไปหนึ่งทีแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงโอ้โห เพื่อนเราจบบ้านพอดีนะครับผม ก็ GG นะครับผมเกมนี้นะก็มันอยู่นะครับผม ทำ damage ไป 34% เลยนะครับรับ damage ไป 16% นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็มีคน add เพื่อนเรามาด้วย นะครับผมก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันเพื่อนๆนะ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นเอรันดอร์ใน patch นี้นะครับผมการออกไอเทมใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็ยังออกไอเทมไม่เต็มอ่ะคือผมเงินหมื่นดูฝั่งนู้นดิเงินสูงสุดคือ 7,000 อ่ะผมบอกแล้วว่าเอรันดอร์เนี่ยมันสามารถเล่นแล้วของนำ1ชิ้นหรือเกือบ2ชิ้นได้เลยนะครับผมหมื่นฝั่งนู้น 7,000 ก็นำประมาณ 3,000 อ่ะก็นำเยอะมากเลยนะครับผมของประมาณชิ้นครึ่ง เลยนะครับเอรันดอร์มันเป็นตัวแบบนี้นะครับผมมันเป็นตัวที่ฟาร์มเก่งนะครับจุดเด่นของเอรันดอร์เนี่ยคือฟาร์มเก่งแล้วก็จับตัวยากนะครับเป็นตัวที่จ่าย damage ได้แบบ DPS โคตรสุดนะครับผมพวกตัวที่แบบไม่มี stun เนี่ยสู้เอรันดอร์ยากนะครับฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมี แวนนะครับผมแล้วก็ แค่นั้นแหละทุกคนที่เอรันดอร์สู้ยากนะครับตัวอื่นเนี่ยคือเอรันดอร์แบบ chill หมดนะครับผม ก็พยายามเล่นเอรันดอร์แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปก่อนถ้าเกิดเรารู้ว่าเราออกไปบวกแล้วเราไม่ไหวเราฟาร์มก่อนก็ได้นะครับฟาร์มไปเลยสัก6นาที7นาที8นาทีแล้วค่อยไปเล่นก็ได้นะครับผมเพราะ8นาทีเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางเกมถึง late game แล้วนะครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะเริ่มแบบมีของเยอะแหละพอเรามีของเยอะเราก็น่าจะมั่นใจใน damage ของเรานะครับผมก็ลองออกไปเล่นดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคการเล่นเอรันดอร์ใน patch นี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ